ปั่นใหญ่
สำคัญมากนะไอ้อันนี้มันแพ้ชนะนะ
พี่เอกดูโดมิโน
อ่าเราดูโดมิโนเหมือนเดิม
พี่ต่องดูอะไร
ฮอต
หมากฮอต
หมายความมันเล่นกันเป็นหมดไม่ต้องถาม
เอาซะไม่มีสมาธิคิดเลย ตอบสกายชื่นใจหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ตอบ
สการนี่วุ่นวายสุดละ
ไว้ โอ้
จะจะดูจะบอกว่าอะไรนะจิ๊กซอว์ก็ เฮ้ยเฮ้ยกติกาเหี้ยอะไรกูไม่รู้
ใครต่อเสร็จก่อนชนะไอ้เหี้ยไม่เห็นมีอะไรเลย
อ่า
จิ๊กซอว์นี่มันต้องมีกติกาด้วยวะ
มีมีกติกามี
โอ้โห
ใครต่อเสร็จก่อนชนะไง
โอ้โห
แจกเสื้อเยอะด้วยงง
แจกเยอะสุด ของใครอ่ะห้าสองของป้าเหรอ
อืมข้ามก็ไม่ได้
ก็ไม่ต้องข้ามเพราะห้าสองเป็นตัวแปดอะเอ้ยเอ้ย
ก็ไม่ต้องข้ามไง แปดดิเอ้ย
เฮ้ยเจ็ดพอ
เออนั่นแหละ
ไปแปดดิเออ
นั่นแหละ
ได้ข้ามหกต่อไปหกสี่หกห้าก็จะได้จิ้มรอดตายไปเลย
อ่ะหกสี่ก็จิ้มเลย
อ่าหกไปจิ้มรอดตายไปเลย ไม่งั้นก็ไม่ได้นะ
อืม
หลังจากนี้ก็เบิ้ล
อืม
ไอตีเบิร์นเนี่ย
พี่หรือพี่ตี้หรือหนู
ฮะ
ปัดเบิร์นไม่ไม่เท่าไหร่ไอตีเบิร์นนะตาย
ปัดได้เปรียบ
ใส่สองไปเผื่อเบิร์นหก มันมันจิ้มแล้วข้ามได้ปะ จบแล้ว เล่นง่ายๆที่เหลือใส่ให้หมดครับใส่ไปเลยข้ามได้ข้ามมันล็อกเกิดก็ใส่ให้หมด เดี๋ยวจะไม่ทันไอ้ตี้ซะก่อน
โอ้โห แล้วมีหกเหรอ
อืมผมก็ตัวนั่นแหละตัวลอย
โอ้
หกมึงเยอะแยะเลย
ใส่สิบก็ได้
ไปทำไมล่ะ
แล้วไวๆทำไมล่ะว่าไม่มีหกค่ะ
โอ้ย
ใส่สองตัว ต้องรีบ มีหกค่อยข้าม
วาย
พี่ก็ต้องใส่แล้วถ้าพี่เดินห้าโอ้พี่ประหยัดเนาะได้ตามใจ
ไม่ประหยัด
เอาหกข้ามห้าข้าม มาจิ้มเกิดเลยจิ้มเกิด
จิ้มเลยเออ ใส่ไว้สองตัว
ทำได้สองตัวเหรอคะ
ใส่ไปเลยใส่เยอะ มาเอาอะไรเนี่ย เผื่อไล่ได้ด้วย
อืม
ใส่ไป จะข้ามเหรอแล้วแต่ ห้าไปตัวก็ได้
อ้าว หนึ่งสองสามสี่
อ่ะปัดเกิด เอาข้ามมาได้ไหม สี่พอสี่
อุ้ย
อุ้ยอะไรมันเป็นตั้งเยอะ
ไม่ เออ
มันก็
อุ้ยมั่งไม่ได้ได้ไงล่ะคะ
มันก็ติดมือมาไง
โอ
มึง้ก็อุ้ยซีซัวเหมือนกัน เกิดเกิด
ห้าสาม สาม
เดี๋ยวไม่ต้องไปนับหรอกทั้ง <laughs> มันหมดอยู่แล้วแหละเดินขนาดนี้ โอ้โหรอบคอบจริงๆ ถามใจตัวเองว่าอยากเปิดไหม
ไหวแค่ไหน
พี่หรือหนู
นะถามปัดสิโอ้โห
น่าเปิดมาก
อืม
แต่ว่าไม่ต้องเปิดก็ได้ต่อชัวร์
ไม่ต้องเปิดแล้ว อืม
อืม
เล่นง่าย เล่นแบบให้ไม่มีทางสู้
อ่ะต่อ ต่อ
ไอ้ที่บอกว่าจะเปิดไม่เปิดจะเปิดไม่เปิด
จะเปิดไม่เปิดพอเบิ้ลขู่นะพอพอเปิดจริงไม่ไปนะคนนี้
เราอย่าไปกลัวมันสิ เรานับตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วนะต่อย
ใช่ ผิดไปแล้ว อุ้ยตกใจ ไม่ได้ดูเลย
นะ
ว่า ว่าพี่ตีเดินถูกหรือเปล่า
กำลังตกใจกับตัวเนี้ย
กำลังตกใจกับตัวเลือกของตัวเอง
หมด เอาคอยคนเดียว
เอาคนเดียวสวย
ไอ้เรื่องสวยน่ะก็ ขำอะไรพี่ตี
อ่ะไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรเลยเอ๊ะ
ขำก็ไม่ได้นะรู้เปล่า
ต้องเรียกบอลมาอีก
หาพวกหาพวกคนชั่วไอ้แก๊งเนี้ยพวกคนชั่ว
เออ หาดีไม่ได้
มันจะปัดให้มันขนาดนั้นกันเลยเหรอ
ทำไมล่ะ
ไม่ปรานงปราณีเลยเหรอ
ปลานูคืออะไร คล้ายๆปลาทูไหม เอ้า
ก็ดีสิเร็ว
หนึ่งสองโอเค
ยอมเอา ปวดจะปวด
เวรกรรมอ่ะลูกนี้เวรกรรมของจริง
สวยอยู่
อืม
มันก็ดีแหละเออมันก็ดีแหละ
เอ๊ะพอดีปะเนี่ย
ใช่ไหม
ไม่รู้
นับเอาเองเป็นคู่ต่อสู้ต้องนับเอาเอง
อ่า
เขาก่อนใจเย็นๆเอออ่ะเข้างั้นก็ได้
อืม
อย่างนั้นก็ยังดี
ไม่มี
ไม่ต้องรีบหรอกปัดยังได้เลย ตามมาเอาตูดมาก่อนเอาตูดมาก่อนไหม
นี่เหรอ
เออ
เออเอาตูดมาก่อน
นั่นละ
สองนี่สวิตช์ไปปิดหกมันจะเบิ้ลหกแล้วอาหน้าไปปิดหก ดูหน้ามันจะเบิ้ลหกแล้ว อุ้ยเกือบเบิ้ลหก ไปสวิตช์ไปปิดลูกใหญ่หนึ่งหนึ่งพอเออต่อไปตอนนี้เออ
นั่นละ
เนี่ยมันจะมีหกอีกแล้วเห็นไหม ปิดให้หมดหกอ่ะ
ทำไรพี่จี
ฮะ
ทำไร
ไม่ทำอะไรเลย
ไม่เอาอะไรเลย
โอ้โห เล็กขนาดนี้
วิ่งอย่างนี้
อ้าว
หนูเดินห้าอย่างเดียวใช่ไหม
เออไม่เดินสามอ่ะ
ไม่เดินสามนั่นสิ
เออ
ฮะเดินนี้ไปแล้ว
เออไอ้พี่เดินไอ้นี่ พี่เดินห้าเฉย
โอ้โห
โกงอีกแล้วพี่จีเอ้ย
วางมานี่ไง
อืม โกงกันโกงแต่กับน้องคนเดียวเลย
ว่าเราจะยึดรู
โอ้โหเขาใจดีให้หน่อยละ
อ่ะ
ถูกป่ะก็ไม่รู้น่ะ
เอา
ถูก
<laughs> ถูกถูกถูก นั่นไง
หลุด
ผู้ชายคนนี้
บอกให้ปิดหกไว้
ฮะ
หลุด
อย่านับซ้ำๆอย่านับซ้ำๆสองสาม สี่
ครบยัง
เอาคืนมา อ้าวมันจำเป็นมันจำเป็นพี่ตี้หนูไม่ได้ชะลอเกมนะ มันไม่มีทางหลุดหรอกมั้งพี่ป๋องทรงนี้
ไม่หลุดหรอก
อะไรคือหลุด
อะไรอะไรจะมาหลุด
หลุดจากตรงนี้ เออเอาอะไรมาหลุดโอ้มันข้ามไม่ได้เนี่ย
ข้ามไม่ได้ก็เถอะ ตัวตัวเองอะ
สองหนึ่งสองตาแล้วเนี่ย
ข้ามไม่ได้ก็เถอะ
เออปัดติดอ่ะติดสองตัว
อยู่สองตัว
อ่ะ ชน
หนูโดนพี่ตี้หลอกอีกแล้วปะเนี่ย
หลอกอะไร
เอาเลยไปเข้าสวยๆสิ
เออ
อืมตัวอื่นไม่มีแล้ว เข้าสามพอ ไปเข้าหกร้อยห้าเลย น้ามันสองห่ออยู่แล้ว
อุ้ย
บอกมันสองห่อ
โอ้
โอ้สองติ้ว